ทั้งหมดนะฮะใช้ 3G ของ True Move ได้ คนที่อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ใช้ 3G ของ True Move ได้จริงไหมครับจริงนะครับผม แล้วรวมถึงลงมาที่ภูเก็ตก็สามารถใช้ได้ ชาวพัทยาก็ใช้ 3G ของ True Move ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะฮะนี่คือเครือข่ายที่คุณเนี่ยไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของความเร็วและความแรงของ
เป็นแม่ปอน
High Speed อินเทอร์เน็ตนั่นเอง นะครับผม และก็รวมถึงแหมขาดไม่ได้เลยนะฮะยังมีการ test drive มีหมวกสวยๆมาแจกนะครับ แล้วก็มีตัวจริงของเจ้า New Scoopy i Fun Unlimited ออกลายซ่าให้ดูด้วยนะครับ 3 แบบ 3 สไตล์นะครับแหมก็ต้องบอกว่าดูจากพรีเซนเตอร์แล้วก็ไม่ธรรมดาจริงนะครับ
ไม่มี มีแพนเค้ก
มีทั้งน้องหนูนา มีทั้งมาริโอ มาเวอร์ไทเทเนียม แล้วก็ยังรวมถึงอีกหนึ่ง วง คืออะไรนะออก The Rich Man Toy นะครับผมยังไงก็ใครอยากสัมผัสตัวจริงนะครับ มีการให้ถ่ายรูปกับรถด้วยก็ไปถ่ายได้ที่บูธแต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วสุดๆเลยครับ ไปเจอกับพวกเขาแพท